หลังจากที่พวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้ายตลอดทั้งคืน กระทั่งเช้า เหตุการณ์ได้สงบลง พวกเขาตื่นขึ้นมาจากการหมดสติ ทุกอย่างรอบๆในเรือดูเละเทะไปหมด และบรรยากาศก็ดูเงียบๆแบบผิดปกติ พวกเขาออกมาดูด้านนอกเรือ และตอนนี้จะเห็นได้ว่าน้ำทะเลหายไปหมดแล้ว เหลือเพียงเรือของพวกเขาที่จอดอยู่ใต้ก้นทะเล เหตุการณ์สุดประหลาดมันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดได้ นี่จึงทำให้พวกเขาสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เคซี่เธอหาสัญญาณมือถือหวังว่าจะติดต่อใครได้บ้าง แต่ก็เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก โดยไม่มีสัญญาณเหลืออยู่เลย ทอมพยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น เขาสันนิษฐานว่าขั้วโลกอาจสลับขั้วกัน และครั้งสุดท้ายที่โลกเผชิญเหตุการณ์แบบนี้ มันเกิดขึ้นเมื่อ 700,000 กว่าปีที่แล้ว น้ำทะเลอาจไหลไปอยู่อีกซีกโลกหนึ่ง เคซี่ที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็คิดว่าอดัมอาจจะไม่รอดแล้ว เธอจึงเข้ามาร้องไห้คนเดียวในเรือ จูเลียเธอเข้ามาปลอบใจลูกสาวว่าเรายังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงไหม แต่จูเลียก็ถูกเคซี่ไล่ออกมา เพราะเธออยากอยู่คนเดียว ระหว่างนั้นเบนเขาปล่อยลูกโป่งให้ลอยขึ้นฟ้า หวังว่าอาจมีใครสักคนเห็นมันและตามหาพวกเขาเจอ ส่วนทอมตอนนี้เขาสามารถซ่อมวิทยุให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เขาติดต่อคลื่นวิทยุต่างๆ เพื่อขอความช่วยเหลืออย่างมีความหวัง